มีอีกอันหนึ่งฮะมีคลิปฮาโอ้โหผมดูแล้วก็ประทับใจมากนะครับเป็นคลิปฮาปิดท้ายเบรกนี้ก็แล้วกันนะคุณเติ้ลรอแป๊บนึงนะ
ทำไมครับ อ๋อครับ
ลุกลี้ลุกลนจังเลยคุณเนี่ยนะครับนี่ฮะ
โอ้โห
คลิปฮานี่ครับมีคุณเจ๊คนหนึ่งฮะนี่เป็นการตรวจวัดกรองอุณหภูมิก่อนเข้าทำงานนะ
นี่ครับ อ๋อวัด อ๋อเหมือนวัดไข้
มือซ้ายถือที่วัดอุณหภูมิแต่คงเสียมือขวายังว่างอยู่อย่างนั้นเลยกูเอาวัดเลยดีกว่า
<laughs> อ๋อ
นี่ครับจับวัดแล้วมีไม่ไม่ผ่านด้วยนะ
อ๋อแปลว่าตัวร้อน
อ่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไป
ไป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 
อันนี้อ่าอันนี้ผ่านมึงเข้าไป อ่าอันนี้ได้ได้เข้าไปดูฮะ นี่เครื่องวัดอุณหภูมินี่ฮะ
โอ้โห ย้อนยุคครับย้อนยุค
เออและไอ้คนที่วัดไม่ผ่านทำหน้าแบบเสียใจด้วยนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะอ่าเดี๋ยวจะมีแบบ
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะอ่าอันนี้ได้ได้มีคลิปด้วยนะ อ่ะมึงไปออกไปมึงไม่ผ่านอันนี้ทำหน้าเศร้าแบบอะไรวะเนี่ยกูก็ไม่เป็น
เอาไป เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยเกาหัวเลย
เอออะไรวะแจ๊ผมก็ไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้คุณกินด้วยเออเนี่ยเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจากที่ไหนนะครับไม่รู้จากประเทศอะไรโรงงานอะไรไม่ระบุนะครับแต่ว่าก็หา
แต่แต่สองคนที่ไม่ผ่านเมื่อกี้ผมสังเกตดูคือไม่ได้ใส่แมสด้วยครับ
เออ เนอะ
ฮะ
เออแต่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ
อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
สัมผัสการสัมผัส
ใช่ครับไม่ได้ครับสัมผัสอย่างนี้ไม่ได้ฮะนะครับต้องวัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์นะครับเอา
ครับ